ไปแม่ดู อุ้ยใส่อันนี้ดูสิสวยมากเลย เป็นปลากัดหม้อนะเด็กๆ อันนี้มันเลี้ยงง่ายนะคะ ไม่ต้องใส่ออกซิเจนด้วย
ก็จับป่าเลย
เอาว่าอันนี้เกิ้ลใส่ไปตัวแล้วสู
เราต้องตู้ปลากันนะคะ
วันนี้น้อง Google จะมาทำตู้ปลาให้เพื่อนๆดูนะ อุปกรณ์ก็จะมีโหล แล้วก็หินสีหลายสีเลย โอเค เดี๋ยวเราจะมาจัดตู้ปลาให้ปลาอยู่กัน โอเคไหม Google
โอเค
อ้าว จัดเล
จัดเลยกันนะ
ย จัดเลยดิลูก Google เอาหินใส่ตู้เลย โอ้โห หินใส่ตู้สวยมากเลยอ่ะใส่เยอะๆเลยลูกให้ปลาอยู่ สองอันเลย สองอันเลย ใส่ให้หมดเลยเยอะๆ แบ่งกันให้เท่ากันนะเกิ้ล เท่ากันเปล่า
เท่ากันไม่เท่ากัน
เท่ากัน โอ้โห สวยงามเละเทะเลยค่ะ อ้าว ดีๆ ลูก ให้เกิ้ลตัดเต็มที่เลยวันนี้ ดูสิ Google จะจัดมาสวยหรือเปล่า
สวยครับ
<laughs> โอเค อันนี้ Google จัดดอกไม้แล้วนะครับ ใส่ดอกไม้ในตู้ปลาหนูใส่คนละอันสิ Google ใส่อันนี้อีกอันนึง แบ่งกัน2ตัว เรามี2ตัว โอเค และนี่ก็คือ ปลา
ป่า ได้แล้ว
นี่คือปลากัด เดี๋ยวให้ Google ใส่
ได้ ได้
เป็นปลากัดหม้อ
ได้
เลี้ยงง่ายนะ ไม่ต้องใช้ออกซิเจนด้วย เดี๋ยวให้ Google เลี้ยง ใส่อีกให้เยอะๆเลยลูก ใส่อีก อีกให้เท่าๆกัน โอเค และนี่ก็คือตู้ปลาที่น้องเกิ้ลได้ทำนะ ดูสิสวยด้วย Google เก่งมากเลยอะทำตู้ปลาได้เก่งมากเลย เดี๋ยวตอนนี้เราถึงเวลาที่จะใส่ปลาแล้วนะคะ เด็กๆ เดี๋ยว Google จะใส่ปลาให้เด็กๆดู อ้าว และนี่เกิ้ลก็จะได้ใส่ปลาลงไปแล้ว เอาเกิ้ลแล้วใส่ปลาให้แม่ดู อุ้ยใส่อันนี้ดูสิสวยมากเลย เป็นปลากัดหม้อนะเด็กๆ อันนี้มันเลี้ยงง่ายนะคะ ไม่ต้องใส่ออกซิเจนด้วย
ก็จับป่าเลย
เอาว่าอันนี้เกิ้ลใส่ไปอีกตัวแล้ว สวยเลย ดูสิ
อะไรเนี่ยอะไรนะทำไมมันเป็นเปียกตรงเนี้ย
นี่ ดูดิ สวยมากเลยเด็กๆ ดู Google ทำได้สวยมากเลย เกิ้ลอย่าไปกวนปลาสิลูก และนี่
เดี๋ยวค่อยจับเหรอ
ครับ และนี่ก็ Google ก็ได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดู
เดี๋ยวมาจับ
ตู้ปลาให้ปลาอยู่เรียบร้อยแล้ว สวยงาม และนี่เดี๋ยวเราก็พักน้องปลาไว้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะให้อาหารปลากันนะ พักปลาไว้แป๊บหนึ่งก่อน ให้ Google ดูเล่นก่อน ใช่ไหม
Go
ปลา
go
Google
go
ปลาสวยไหม
กูป้าสวยอ่ะ
ปลาสวยเป้า อันนี้ชื่อปลาอะไร
ปลากัด
โอ้ ปลากาสีอะไรเนี่ย ดูสิลูกสีอะไร
สีฟ้า
สีฟ้าสองตัวเลย ฟ้าเข้มกับฟ้าอ่อน โอ้ Google จัดได้สวยงามมาก ดูหินสี ต้นไม้
โก
ครับลูก
ดูสิไอ้ปลาเนี่ย
นี่ไงปลามันว่ายน้ำ อันนี้คือน้ำใหม่ เปลี่ยนน้ำใหม่ให้ปลา รอแป๊บนึงก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยให้อาหาร ให้มันคุ้นชินกับน้ำใหม่แล้วก็ที่พักใหม่ก่อน
โก้ มันไม่ว่ายอ่ะ
ว่ายอยู่เนี่ย หนูลองดูดีๆสิ ดูซิว่ายอยู่ป่ะ
วิตาตุใจ
นั่นน่ะสิ ปลามันจะตกใจนะลูก
โก้
อ่ะ ปลามันจะตกใจ เดี๋ยวมันตื่น
กินเต้น ปลากัดเหรอ
แค่จ้องตากันมันก็จะท้องแล้ว แม่จะให้เกิ้ลดูซิว่ามันจะท้องหรือเปล่า สวยมากเลยสองตัวตัวผู้กับตัวเมียนะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้ เราก็จะให้ Google ไปเลี้ยงปลาก่อน
และกดแชร์ต่อให้หนูด้วยนะ บ๊ายบาย
โอเค สวยมากเลย